เวลาพี่เล่นโซเชียลเนี่ยครับพี่เล่นแอปพลิเคชันไหนมากที่สุดครับพี่ ส่วนมากเนี่ยเวลาพี่เล่นโซเชียลเนี่ยครับพี่เล่นแอปพลิเคชันไหนมากที่สุดครับพี่
อ๋อจะเป็น Facebook ครับ
อ่า Facebook อ๋อ
อ๋อเล่น ไอ จี ครับ
ไอ จี ครับ
Instagram ครับ
เฟซบุ๊กค่ะ
ส่วนมากจะเป็นไอจีครับ
อินสตาแกรมใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ๋อเล่นอินสตาแกรมครับผม
แล้วอัตราส่วนภาพเนี่ยมีผลต่อการเลือกเล่นไหม
ไม่มีผลครับ
ไม่มีผลใช่ไหมเล่นยังไงก็ได้
ถ้ามันอยู่ที่ ยู ไอ ในแอปมากกว่ามันน่าสนใจ
อ่า
มีค่ะ ก็คือแบบพอเวลาเราเล่นเฟซใช่ไหมคะ คือถ้าเป็นโทรศัพท์อะค่ะ มันจะมีแค่แนวตั้ง
อ่าแนวตั้ง
แต่ถ้าสมมติเล่นใน iPad เนี้ยค่ะ มันจะมีทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน
อ่าแล้วพอแนวนอนมันก็จะเหมือนแบบพอพลิกมามันก็จะกว้างกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็มีผลบ้างครับ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นใน iPad อย่างเงี้ยครับ มันก็จะขอบถูกขอบออกมา มันจะเล็กลงมันก็จะดูแบบว่าไม่เต็มไม่ไม่เต็มตาเราครับ
เล็กลง ครับ ไม่ไม่เต็มเท่าไหร่ ยังไง
มีนะครับมี
มีใช่ไหมครับก็
ครับเพราะว่าถ้าเราเห็นมันไม่เต็มอย่างเงี้ย
ไม่เต็มจอ
ไม่เต็มจอมันเหมือนว่า มันใช่ใช่
แปลก
scope ของการมองมันมันสำคัญ